เสร็จแล้วสนามหญ้า ตัดเสร็จแล้วนะคะ แต่ข้างๆยังไม่ได้แต่งนะทุกคน คิดว่าจะไม่แต่งนะเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันเนาะเพราะพฤศจิกานี้ก็จะขุดหลุมแล้วไง นี่เห็นไหม เสร็จแล้วนะคะบ้านสวน สวยไหมทุกคนนะ นี่ เสร็จแล้วเสร็จแล้วสนามหญ้า เด็กๆเตะได้แล้วไม่มีอะไรนะหนามแล้วนะ <laughs> เตะได้แล้วได้แล้วสนามหญ้า ความสะอาด วันนี้มาพัฒนาบ้านนะคะ พัฒนาบ้าน เพราะว่าพรุ่งนี้ปู่กับย่าเขาจะมาเที่ยวนะคะ ปู่กับย่าแล้วก็ลุงเนาะ ก็จะมาเที่ยวพรุ่งนี้นะคะก็เลยทำความสะอาดบ้านล้างบ้านนะคะ เรียบร้อยดีนะคะ ร้อน ร้อนมากใหญ่ เสร็จแล้วห้องน้ำก็เสร็จนะคะ เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ โอเคนะคะหน้าบ้านก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ โอเคนะคะ